โอ้สุก
ของแซ่บของแซ่บ
ปานนั้นแล้วเว้ย แหมเอาชิมก่อนชิมก่อน
ของแซ่บของแซ่บชิมก่อนเนาะ มาเอล
ไหนฮิ จิ้มแซ่บๆเลยน้ำจิ้มน้ำจิ้มใส่บีพร้อมบีเป็ด
อืม
อืมขมอำลำ
ผม แซ่บ
ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งทางช่อง YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
มา มื้อนี้เราสิมากินเป็ดกัน เป็ดตัวใหญ่น่าสิประมาณสี่โลห้าโลได้ นี่หลายเมนูครับมื้อนี้ รอติดตามกัน
อยู่ไหน
แซ่บๆอ่าโอเค
จักโลเนี่ย
ห่วยมันเป็นหาโลหุ่น นี่ครับ จีจีหัวท้าบี ยังแซ่บเลยแหละ เนื้อหน้าอก ใหญ่ๆใหญ่ๆ อันนี้ตูดหัวแล้วก็ปีกกับขามันเศษไม่ยาก รอง หัว เฮ็ดน้ำจิ้มบีแซ่บๆ ย่างเรียบร้อยละจี้หัวท้าบี หัวตูด นี่ เดี๋ยวมาชิมสับชิมเลย ชิมมันไหนก่อน ปีกก็มีดากมันบ่
ดากมัน อืม
ตูดตูดตูด
นั่งข้างแม่จากมัน เก้าอี้มัน
โอ้สุก
ของแฟบของแฟบ
ตัวนั้นแล้วเว้ย แหมเอาชิมก่อนชิมก่อน
ของแฟบของแฟบชิมก่อนแล้ว มาเอล
ไหนฮิ จิ้มแซ่บๆเลยน้ำจิ้มน้ำจิ้มใส่บีพร้อมบีเป็ด
อืม
อืมผมอำลำ
ผม แซ่บ
สุดยอดสุดยอด แซ่บอ่ะ ผมอำลำ สุดยอด
เอ้ยคนชิม
อันนี้คือเมนูแรกครับนี่เมนูแรกคือย่าง ย่างหัวย่างตูด เมนูแรกของเขา ผ่านไปถือว่าสุดยอด เดี๋ยวเมนูต่อไปของเขาถึงมีอย่าง รอรอติดตาม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม อร่อยไหม
อย่าง
ครบไหม
เยี่ยม อร่อย
มานี่อันนี้สิลาบเดี๋ยวมาปรุงลาบเป็นอย่างที่สองเมนูมื้อนี้ ลาบสิลาบ โอเคเดี๋ยวมาปรุงเลย ใส่พริกลงไป ไม่หน่อยแต่ว่า
เออนั่นละเออ
ใส่ไปเลยดำดำ พริก ข้าวคั่ว โอ้เป็นประเภทแต่ว่า มะนาวลงไป นี่ตัวเด็ดใส่ประกอบพร้อม
ออกดิบซ้ำแบบนี้
ใส่ประกอบประกอบแซ่บ โอ้
หอมมากกรอบ
ก้อยแบบอยู่ทงไห้ทงนาเลยนะ กรอบไหมมันหอม
ผงนัวไปแป้งนัว
ชูรสชูรสแป้งนัว เสียหลายแซ่บหลายอื้อ ต้นหอม ต้นหอมผักชีโอ้หลายอย่าง หอมหัวหอม เอ้าใส่ลงไป ขวางหน้าใส่เบิด คนคนคน อืมสุดยอดแซ่บเอาเลยพอแล้ว สุดยอดหอมห่วยห่วย แซ่บแซ่บ อืมเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวไปเบิ้งเมนูที่สาม เบิ้งเมนูที่สามมื้อนี้เอาสามเมนูพอ โอ้สี่นี่ว่าต้มพร้อมนี่ว่า
ต้มอีกเด้
สี่เมนูเป็ดตัวเดียว เป็ดตัวนี้ประมาณสี่โลถึงห้าโล โอเคไปเบิ้งเมนูต่อไป อันนี้ เมนูที่สามของเราครับ ผัดเผ็ดเป็ดย่าง ใบยี่หร่า นี่ มันต้องฉุนๆจังหน่อย ร้อนแซ่บ ผัดเผ็ดเป็ดย่างใบยี่หร่านี่แหละครับ ปรุง ตัดหอยใส่ลงไป น้ำปลา ลงไป นี่วะ
เกลือ
แป้งนัวครับใส่ลงไป
น้ำตาล
แล้วน้ำตาลนิดหน่อย นาซีโอเคแล้ว ประมาณนี้ใส่ไปยี่ละ ใส่นักๆใส่นักๆ ใส่เป็นสวนเลยใบยี่หร่า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวใส่จานมาชิมกัน นี่ละรสร้อนแรง ใบยี่หร่าสุดยอดครับ ผัดเผ็ดเป็ดย่างใบยี่หร่านี่งี้ นี่ชิมครับชิม โอ้ ใบยี่หร่าประมาณสวนหนึ่ง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน สุดยอด การันตี ใส่กระเทียมทอดพร้อม อืม นี่ต้ม ต้มเป็ดสดน้ำ อันนี้เป็น ผัดเป็ดเป็ดย่างใบยี่หร่า ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ย่างเขากินไปแล้วย่างหัวย่างอันนี้ ย่างหัวย่างตูดมัน เผ็ดออกมาเลยนะเหงื่อแตก ทั้งพริกทั้ง
ยัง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 
ใบยี่หร่า สดน้ำอะไรแล้วแสบคอ
อืม
เผ็ดแฮะ
น้ำเย็นๆเอา มาไม่ถึง
ไม่พ่อด้วย โอ้ย ร้อนท้องบาดคอจวดจวดเลย ครับ
อ่า เนี่ย โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ย พูดอะกล่องเรื่อยๆมีแต่ โหระพาเอ้ ยี่หร่าเนาะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ น้ำพริกเม็ดลงมาว่าจะแก้มลาบไม่ไม่ต้องเลย
กินนี่รู้เรื่องเลย
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า แซ่บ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  นี่กินกินกับกระเทียมทอด หวานช่วยๆ อืม
น้ำตาโอ้
อัดสะเดาเข้าไปอีก ด้วย เจอกันคลิปหน้า